สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนทนะฮะก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงตัวปืน M16 กันดีกว่านะฮะเป็นปืนที่ หลายคนจะไม่ค่อยเลือกเล่นเท่าไหร่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของ M16 ของมันนะผมคือการยิงในระยะกลางและไกลที่โอเคมากเลยเพราะว่าตัวปืน M16 ใช่ไหมฮะมันเป็นการยิงแบบ burst fire 3นัดนะครับผมพอถ้าท่านผู้ชมมีกดยิง1ครั้งมันออก3นัดเสร็จปั๊บ นัดถัดไปท่านผู้ชมจะยิงในชุดถัดไปนะครับ recoil มันจะถูกกลับมาที่เดิมได้ดีงามมากเลยนะผมสมมติยิงไปใช่ไหมปั้งมันก็จะกลับมาตรงนี้แล้วก็ยิงใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมโอเคนะฮะซึ่งมันจะแต่งของอะไรยังไงบ้างนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับของชิ้นแรกเลยนะของชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับผมคือกล้องเล็งเลยนะครับผมกล้องเล็งคือส่วนประกอบที่ผมแนะนำมากๆนะครับเพราะ Iron Sight เดิมๆของ M16 เนี่ยเล็งยากมากนะครับผมเล็งยากมากจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าใครนะครับผมที่สามารถยิงด้วย Iron Sight เดิมๆของ M16 ในระยะกลางและไกลได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกของแต่งอีกชิ้นที่หลังนะฮะตอนแรกก็ถ้าสมมติใครติดตั้งกล้องก็ติดเลยนะครับผมถัดไปนะครับถ้าจากการติดกล้องเล็งผมแนะนำว่าลำกล้องปืนนะฮะลำกล้องปืนนะครับเป็น MIP Light Barrel วงเล็บ Short นะครับสาเหตุนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวปืนเนี่ยยิงไปยังไงเป้าจะถูกดีดกลับมาที่เดิมนะครับผมคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะชิงจังหวะกับศัตรูในระยะกลางจริงๆเนี่ยเวลาเล็งยิงจะค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการยิงในระยะกลางกับไกลเนี่ยส่วนมากศัตรูจะเป็นสายแคมใช่ไหมฮะคราวนี้พอเป็นสายแคมแล้วเนี่ยจังหวะในการยิงของเขาเนี่ยจะซูมช้ากว่าเราแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตัวปืนของพวกเขาเนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของความแม่นยำเป็นหลักนะครับผมแต่ว่ามันในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยตัวปืน M16 เนี่ยแทบไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะตัวปืนมันเนี่ยมีความแม่นยำที่สูงและ recoil มันเนี่ยถูกดีดกลับมาที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเลยเป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ในทางกลับกันด้วยการที่มันยิงแบบเป็น3นัดใช่ไหมฮะถ้าท่านผู้ชมพลาดไปอีกหนึ่งจังหวะเลยนะครับผมเพราะมันยิงออกทีละ3นัดจริงๆนะฮะถ้าสมมติมัน2ชุดแรกก็ไม่เท่าไหร่ถ้าสมมติท่านผู้ชมต้องยิงศัตรูถึง 4-5 ชุดแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบแพ้จังหวะศัตรูได้นะครับผมโอเคเนาะแล้วที่สำคัญคือการแต่ง R Light Barrel เล็บ Short ไปเนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะฮะซึ่งความเร็วเคลื่อนที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเสริมสร้างให้ตัว M16 นะครับผมสร้างข้อได้เปรียบตรงนี้ของตัวเองได้ดีงามมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าปืนสายแคมป์อื่นๆเนี่ยจะช้านะฮะแต่ M16 ไม่ถือว่าช้านะครับผมเพราะบวกในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่มาด้วยนะครับโอเคนะฮะส่วนความเร็วที่ขนาดเลนก็นี้ได้มาเหมือนฟรีๆ 2% นะครับผมมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับข้อเสียก็จะเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดลงไปนิดหน่อยนะฮะแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้นมา 9.6 นะแต่อย่างที่ผมบอกว่าแรงดีดแนวตั้งจะเพิ่มมายังไงปั๊บเป้ามันก็จะลงมาจุดเดิมอยู่ดีนะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะฮะแล้วก็กล้องเล็งเนาะต่อไปคราวนี้เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปตะกี้เลยนะฮะตัวปืนมันไว้ยิงระยะกลางกับระยะไกลและมันมีในเรื่องของ recoil ที่ไม่ว่าจะดีดยังไงมันก็เด้งกลับมาที่เดิมนะและความแม่นยำที่มันโอเคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับอีก3ชิ้นที่เหลือเนี่ยผมแนะนำว่าแต่งเสริมการป้องกันตัวระยะใกล้ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเลเซอร์ RTC Laser 1MW เลยนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำแบบไม่เล็งยิงนะครับเพราะว่าในระยะใกล้เนี่ยถ้าเราจะซูมยิงนะฮะมันจะเสียจังหวะไป1จุดนะครับผมแต่ถ้าเราเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซูมยิงในระยะใกล้เลยนะฮะเรากดยิงไปเลยนะครับผมเรากดยิงไปหาศัตรูเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียจังหวะนะครับผมในการซูมยิงเนาะที่สำคัญคือจังหวะที่เราซูมยิงศัตรูอาจจะเดินแบบพืบพืบพืบไปแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าเรายิงเลยเนี่ย จะง่ายมากกว่านะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับใต้ลำกล้องนะครับ Merge Force Grip นะครับก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแรงดีดแนวตั้งนะฮะก็จะไปลดในส่วนที่เพิ่มมาได้นะครับผมที่เป็นข้อเสียเนาะส่วนข้อเสียของชิ้นนี้นะผมคือความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป 10% นะแล้วก็เร็วเวลาเล็งจะบวกขึ้นมา 10% นะฮะก็ตะกี้เราได้ข้อดีของเร็วเวลาเล็งยิงมาแล้วเนาะในเรื่องของเร็วเวลาเล็งก็จะไปหักลบกับตะกี้นะฮะซึ่งเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะครับผมคือถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดลำกล้องปืนตะกี้ไปเนี่ยเร็วเวลาเล็งยิงก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาเลยฟรีๆนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะไปช่วยหักลบได้นะครับโอเคเนาะเพราะว่าไอ้ลำกล้องของเราเนี่ยก็ยังมีข้อดีในเรื่องของความเร็วกันที่อยู่ดีนะครับผมโอเคนะซึ่งมันเป็นคีย์หลักทำให้เราสามารถวิ่งไปจุดอื่นๆได้ดีขึ้นนะครับโอเคนะครับถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องจะเป็นในส่วนของปากกระบอกนะฮะปากกระบอกผมแนะนำเป็น MIP Light Flash Guard นะครับ1ซ่อนแสงปลายกระบอกปืน2เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง3เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะเรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีงามมากๆนะผมใช้ยิงในระยะกลางได้ดีนะฮะที่สำคัญคือมันเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงด้วยทำให้เราสามารถสู้กับศัตรูในระยะใกล้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผมโดยข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงที่จะบวกขึ้นมา 5% นะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่เป็นไรนะครับผมเพราะถ้าสมมติไปหักลบกันแล้วเนี่ยเราก็ขาดทุนไปไม่เท่าไหร่นะครับผมในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงมันจะช้าลงไปแทบไม่เห็นผลเลยนะฮะแต่ที่สำคัญคือความเร็วเคลื่อนที่เราเนี่ยได้กำไรมาฟรีๆเลยนะครับผมโอเคเนาะคราวนี้นะครับถ้าจากปากกระบอกใช่ไหมถ้าสมมติว่าใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งนะฮะใครที่ไม่ติดตั้งกล้องเล็งนะครับพันท้ายเลยนะครับผมพันท้ายผมแนะนำเป็นแบบไม่ติดพันท้ายนะฮะอันนี้เนี่ยจะดีงามมากๆเลยเพราะมันลดระยะเวลาเล็งยิงด้วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เข้าไปอีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสร้างกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะนี่นะครับถ้าสมมติว่าผมติดตั้งไปปั๊บ นี่นะข้อดีก็จะดีขึ้นบานเลยนะครับผมโอเคเนาะแต่คราวนี้คือผมมั่นใจว่าผู้เล่นหลายคนน่าจะต้องติดลำกล้องปืน ใช่ฮะลำกล้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะติดกล้องเล็งไปแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดของ M16 นะครับที่ผมจะมาอัปเดตในซีซั่นที่8นะครับผมก็ต่อไปนะฮะเราไปทดสอบประสิทธิภาพตัวปืนหลังจากแต่งอุปกรณ์ครบ5ชิ้นแบบนี้กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคนะครับผมก็ขั้นแรกมาทดสอบในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับ อก42นะฮะนั่นเท่ากับว่าชุดเดียวตายได้เลยนะครับ ท้องนะครับผม30นะฮะคือชุดเดียวไม่ตายนะผมรวมยังไงก็90นะฮะนอกจากว่าท่านผู้ชมยิงท้องแล้วมันเด้งขึ้นไปตัวบ้างอย่างนี้ก็จะตายนะครับ บริเวณแขนนะครับ บริเวณแขนนะฮะชุดเดียวตายนะครับผม ไหล่ก็ชุดเดียวตายนะครับส่วนขาคือชุดเดียวไม่ตายนะครับ damage ก็จะเป็น90เท่ากับท้องนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนหัวนะฮะยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะฮะต่อไปนะฮะเรามาดูในเรื่องของแรงดีดกับความแม่นยำที่ผมบอกกันดีกว่านะฮะขอทดสอบที่ระยะ10 เมตรนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชม1ชุดปั๊บเป้าเด้งลงกลับมาแทบจะจุดเดิมเลยนะครับปึ๊ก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  นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันลงมาจุดเดิมเสมอนะครับไม่ว่าจะแรงดีดแนวตั้งยังไงความแม่นยำยังไงนะครับมันจะดีดลงมาจุดเดิมเสมอนะครับ เดี๋ยวลอง20เมตรดูนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมว่าจุดเริ่มต้นยังไงมันก็ใกล้เคียงจุดเดิมมากเลยนะครับผม นี่นะครับยังไงมันก็จะลงมาใกล้เคียงจุดเดิมเสมอนะครับผมแล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปใหม่เด้งขึ้นไปใหม่นะครับโอเคนะครับซึ่งในระยะ20เมตรเนี่ย damage มันเนี่ยอาจจะต้องยิงประมาณ2ชุดศัตรูถึงจะตายนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่าถ้า2ชุดปึ้งปึ้ง ถือว่าโอเคนะและค่อนข้างเร็วด้วยนะครับผมปึ้งปึ้งแค่นี้นะฮะศัตรูก็ตายแล้วนะครับว่องไวมากเลยนะครับคราวนี้อย่างผมบอกนะฮะความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงกันดีกว่านะฮะจากที่ตะกี้ท่านผู้ชมเห็นคือผมเล็งตรง5เมตรนะฮะแล้วกระสุนเนี่ยก็เข้าตรง5เมตรเลยนะครับผมการที่เราแต่งแบบเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมมันจะช่วยได้ในจังหวะที่เจอศัตรูแบบนี้ปั๊บถ้าสมมติท่านผู้ชมกดซูมไปอีกเนี่ยมันจะเสียเวลา1จึกเห็นไหมฮะซึ่งไอ้เวลา1จึกตรงนี้เนี่ยศัตรูก็อาจจะใช้เหมือนกันซึ่งถ้าสมมติเป็นปืนอื่นเนี่ยถ้าเป็นปืนที่แบบลั่นเร็วๆอย่างนี้เนี่ยโอกาสแพ้เราสูงมากนะครับเพราะตัวปืน M16 เนี่ยมันไม่ได้ลั่นเร็วเท่าขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในทางกลับกันถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเจอศัตรูปั๊บออกมาแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมยิงเลยนะครับผมไม่ต้องซูมเลยมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเหมือนได้ยิง1ชุดกับศัตรูฟรีๆเลยนะครับผมโอเคนะอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่ดีงามมากๆครับเจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับที่สำคัญคือในระยะแบบนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมยิงแบบเล็งตรงท้องไว้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีกระสุนเด้งไปถึงอกนะฮะซึ่งถ้าสมมติมีกระสุนนัดหนึ่งเนี่ยเด้งไปถึงอกก็จะเป็น4 2นะฮะและอีก2นัดก็เป็น60นะฮะรวมกันเกิน100นะฮะศัตรูตายในทันทีเลยนะครับผมเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยนะอันนี้คือ ข้อดีที่ผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับคือถ้าสมมติว่าเราเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยมันจะดียังไงนะครับผมอันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เคลียร์แล้วเนาะว่ามันดียังไงนะครับผมเพราะว่าในจังหวะที่เจอศัตรูในระยะใกล้แบบนี้เนี่ยนี่นะเรายิงเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาซูมให้แบบยืดยาดนะครับเราหันมาแล้วไม่ต้องกดซูมนะเราหันมาแล้วก็ ปึ้ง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 จนกว่าศัตรูจะตายเลยนะครับผมโอเคเนาะแล้วก็ในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่นะผมการที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมไปใช้จริงเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันวิ่งไวขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าสมมติท่านผู้ชมวิ่งกับอีกคนหนึ่งเนี่ยแบบขนาบเฉยเลย แบบขนาดกันเลยนะฮะแล้ววิ่งเนี่ยเราในระยะไกลนะครับเราจะวิ่งได้ไวกว่าศัตรูนะครับผมคือเราจะถึงเป้าหมายก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งมันค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นสายแคมป์เนี่ยเราวิ่งไวกว่านะฮะทำให้เราสามารถชิงพื้นที่แล้วก็มีโอกาสยิงศัตรูเนี่ยได้ไวกว่านั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ต่อไปนะฮะเราไปดูสรุป status ตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะสรุป status ตัวปืนนะครับผมข้อดีของเรานะครับผมความเร็วเคลื่อนที่บวกขึ้นมา 3% ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะลดลงไป 6.6 นะครับผมก็คือกระสุนเนี่ยมันจะถูกดีดเข้ามาหากันสั้นขึ้นนั่นเองนะผมจะเห็นผลได้ง่ายขึ้นเมื่อยิงในระยะแบบ 10-40 เมตรนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับจะลดลงไป 37 เลยนะผมก็เรียกได้ว่ากระสุนเนี้ยจะถูกบีบแม่นยำขึ้นมากเลยนะครับผมซ่อนแสงปลายกระบอกด้วยนะแล้วก็ซูมนั่นเองนะครับเพราะเราติดกล้องเล็งเนาะข้อเสียนะฮะเล็งยิงช้าลงไปเพียงแค่ 3% คือน้อยมากๆความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป 8% ซึ่งก็แทบไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็แรงดีดแนวตั้งบวกขึ้นมา 2.7 นะฮะซึ่งแรงดีดแนวตั้งนะครับมันก็แทบไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะเรายิงไงเนี่ยเป้ามันก็จะถูกเด้งกลับมาที่เดิมนะครับผมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมจะเสริมในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งเนี่ยผมบอกตรงว่าเสริมในเรื่องของความแม่นยำดีกว่านะครับผม โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับผมสำหรับตัวปืน M16 ที่ผมมาอัปเดตของแต่งกันฮะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นจริงๆผมก็มี spoil มานิดหน่อยแล้วนะครับเป็นอาวุธรองนะครับผมถ้าท่านผู้ชมดูตอนแรกนะจะเห็นนะฮะโอเคนะฮะเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะคลิปนี้บ๊ายบายแล้วนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะ Adios นะครับบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。